กูให้มึงเลยสองแสนห้าเก็บให้เรียบฮัลโหลสวัสดีครับน้องเพียว
ขี้อยู่
อะไรนะ
<laughs>
อะไรนะ กูให้มึงเลยสองแสนห้า
ต้องการอะไรอ่ะ
เติมเต็มความฝันพี่หน่อย โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยแล้วก็วัยรุ่นช้างดาวที่เกิดมาในยุคข้าวยากหมากแพงทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนนะครับคือผมเชื่อว่าตอนเนี้ยครับทุกคนทุกคนประสบพบเจอปัญหาแบบเดียวกันที่ผมเจอเว้ยทุกคนคือตอนเนี้ยครับทุกคนผมแบบ ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าครับแต่แบบผมรู้สึกว่าผมกำลังเหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้าครับทุกคนเพราะอะไรใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าผมอยู่คนเดียวมาแบบอาทิตย์กว่าแล้วครับทุกคนคือแบบอยู่มาสิบกว่าวันแล้วอะคือช่วงนี้แบบมันโควิดมันระบาดใช่ไหมเราก็ไม่สามารถออกไปไหนได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราต้องกักตัวอยู่บ้านเพื่อแบบเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมผมก็ทำตามนั้นครับคือผมอยู่คนเดียวอะผมไม่มีแฟนผมก็แบบพอผมเล่น Facebook ไอ จี TikTok อะไรเงี้ยผมก็เห็นแบบคนแบบมีคู่เขาทำคลิปกันแบบที่รักเขาคิดถึงจังเลยหรือไม่ก็แบบทำอาหารกินกับแฟนไปนู่นนี่กับแฟนทำกิจกรรมกับแฟนเล่นกับแฟนนู่นนี่นั่นคือแบบพอผมเห็นอย่างนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากเข้าเขาแบบมันเพราะอะไรเพราะมันบาดใจมันบาดใจแบบยิ่งเราเห็นแบบคนมีคู่รักแล้วแบบได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันมันเจ็บใจครับแต่ว่าพอเราไม่เล่นไม่เล่นพวกแบบ Facebook ไอ จี TikTok อะไรเงี้ยเราก็เบื่อครับเราก็ไม่มีอะไรทำสิ่งที่เราทำได้คืออะไรคือการดูหนังดูโน่นดูนี่ดูนั่นครับและตอนเนี้ยใน Netflix อะผมดูหมดแล้วผมดูหมดทุกอย่างเลยครับที่แบบมันกำลังดังๆที่มันสนุกสนุกอะไม่ว่าจะเป็นรหัสลับข้ามเวลาที่แบบอะไรเกี่ยวกับการย้อนอดีตนู่นนั่นผมก็ดูหมดแล้วครับแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าช่วงเนี้ยผมหลอนถึงขนาดไหนทุกวันนี้ผมเต้นหน้ากระจกไว้ทุกคนก่อนอาบน้ำเนี่ยผมจะเปิดเพลงครับเพลงทรงเอแล้วก็แบบแล้วเราก็เต้นหน้ากระจกเว้ยใส่สบายข้างกูไม่ได้ทรงเอวู้แดกนมผงไม่ได้ทรงเควู้คือผมไปไกลถึงขนาดนั้นแล้วครับทุกคนคือวันนี้ครับผมก็เลยแบบจะมาเข้าสังคมบ้างเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้คุยกับใครเลยหูยผมเชื่อว่าแบบคนโสดอ่ะน่าจะเข้าใจผมเป็นอย่างดีไอ้พวกคนมีคู่เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าแบบเหงาทำอะไรที่รักเขาเหงาจังเลยเนี่ยคิดถึงมากเลยเดี๋ยวโควิดหายเราไปเที่ยวกันนะอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่าโพสเยอะไอ้พวกมีคู่อ่ะกูอิจฉา อ่ะวันนี้ครับทุกคนเนื่องจากว่าผมเนี่ยเหงามากอยากคุยกับคนครับกูแค่อยากได้ยินเสียงคนอื่นอะเข้าใจป่ะเสียงแบบเสียงคนจริงๆที่แบบพูดกับเราอะไม่ใช่แบบในคลิปวิดีโออะทุกคนและตอนเนี้ยผมติดอย่างหนึ่งใน TikTok มากเว้ยคือช่วงนี้เล่น TikTok เยอะครับแล้วผมไปเจอแบบคลิปคลิปนึงแบบผมชอบมากเป็นคลิปที่แบบเขาทักแบบเพื่อนไปอะไรเงี้ยว่าแบบกูให้มึงเลยสองแสนห้าเก็บให้เรียบคือมันเป็นเพลงอะเพลงชื่ออะไรเพลงชื่อร้านหนึ่งอะครับคือผมไม่รู้ว่ามันฮิตใน TikTok นานยังแต่ว่าผมเพิ่งไปเจอครับแล้วแบบผมชอบมากวันนี้ครับผมก็เลยจะโทรหาเพื่อนๆที่แบบผมรู้จักครับแล้วผมก็จะบอกเขาว่ากูให้มึงเลยสองแสนห้าไม่มีอะไรมากครับผมผมแค่เหงาผมแค่แบบอยากมีเพื่อนคุยมั่งอะไรเงี้ยต่อให้เขาด่าผมผมก็ดีใจครับกูอยากได้ยินเสียงคนตอนเนี้ยเวลาตอนนี้กี่โมงเลยไหมครับตอนเนี้ยเวลาเที่ยงคืนสิบเก้านาทีครับทุกคนผมก็รู้เหมือนกันนะครับว่าแบบถ้าเกิดผมโทรหาเพื่อนๆผมแบบพวกแบบยูทูบเบอร์ตอนเนี้ยเขาเขาจะด่าผมหรือเปล่าเพราะว่าแบบมันมันมันค่อนข้างดึกแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่ามาครับทุกคนยูทูบเบอร์คนแรกครับที่เราจะโทรหาก็คือเอกพานุครับเพราะอะไรต้องเอกพานุก่อนใช่ไหมไม่ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าอยู่ดีชื่อเอกพานุก็มามามาหากันเลยเล่นกับกูหน่อยเถอะกูให้มึงเลยสองแสนห้า เอก ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพี่เป็ด
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ทำอะไรอยู่ครับ
นอนอยู่เลยพี่
นอนอยู่แล้วครับแบบเปิดกล้องได้ไหมครับมีมีเรื่องสำคัญบอกด้วย
ว่าไงพี่เป็ด
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
อะ
กูให้มึงเลยสองแสนห้าเก็บให้เรียบ
บาท เฮ้ย
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
ทำไมถึงให้ผมวะ
กูให้มึงเลยสองแสนห้าเก็บให้เรียบ
เอาเก็บอะไรพี่
กูให้มึงเลยสองแสนห้าเก็บให้เรียบ
ได้พี่เดี๋ยวผมเอาเลขบัญชีให้
เอกดูดีๆฟังดีๆ
แปลว่าอะไรวะพี่
กูให้มึงเลยสองแสนห้าเก็บให้เรียบ
คือรีบเก็บเงินให้หมดเหรอพี่พี่พี่มาพูดกับคนที่เก่งโง่ภาษาไทยที่สุดในโลกอยู่แล้ว
โอเคบ้างเอกพี่อย่างน้อยแบบพี่เห็นหน้าเอกพี่ก็สบายใจแล้ว
สรุปคืออะไรผมงงว่ะ <laughs> คืออะไรวะ
กู กูให้มึงเลยสองแสนห้าสองแสนห้าเลยนะเก็บให้เรียบ เอ้ยเอกเอกช่างช่างแม่งเป็นไงบ้างช่วงนี้สบายดีปะ
สบายดี
สบายดีปะ
ไม่เฉลยองค์ก่อนผมคาใจ
มันไม่มีอะไรมันแค่กูให้มึงเลยสองแสนห้าเก็บให้เรียบแค่นั้นแหละ
เอาดิพี่
ไม่
<laughs>
เฮ้ยเอาจริงว่าเอกมันฮิตใน TikTok เว้ย
อ๋อ
เออแล้วแบบพี่เหงาไงโควิดมาแบบอยากแบบเออเล่นกับเพื่อนอะแต่แบบเอกไม่เล่นกับพี่อะเอกพี่เสียใจอะ
มันคืออะไรวะผมสองแสนห้าเก็บให้เรียบมันคือการทักทายนะพี่สองแสนห้าเก็บให้เรียบ
เอกไม่เล่นกับพี่อะ ใช่เดี๋ยวนี้มันฮิตมากเดี๋ยวนี้คือเขากำลังฮิตเลย
สองแสนห้าเก็บให้เรียบเจอกันพูดอย่างนี้
ใช่ใช่ต้องต้องลองลองไป search ดูกูให้มึงเลยสองแสนห้าไปศึกษาเลยนะแล้วเดี๋ยวพี่โทรมาใหม่
เก็บให้เรียบ จริงเหรอดูใน TikTok เหรอ
เออ โอ้โหเต็มบ้านเต็มเมืองไปดูใน YouTube ดิเทรนอันดับหนึ่งตอนเนี้ย
จริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวผมไปดูก่อนแล้วโทรมาใหม่นะอีกห้านาทีเดี๋ยวผมโทรเดี๋ยวผมโทรมาเลยเดี๋ยวผมโทรไปเลย
อ่ะได้อ่ะได้เดี๋ยวอีกห้าทีโทรไป
โอเค
โอเคโอเค
โอเค
เอ้ยทุกคนสนุกอ่ะโทรอีกเอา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 อีกต่อไปครับต้องคนนี้ครับทุกคนโมจิโกะไม่ได้โทรหานะและงอนกูยังวะโมจิโกะจะรู้เรื่องปะเนี่ยกูให้มึงเลยสองแสนห้าเดี๋ยวว่าจะรู้เรื่องเลยจะรับหรือเปล่าโมจิโกะอะ เสียใจว่ะ น้องที่สนิทที่สุดของกูไม่รับสาย ฝากถึงโมจิโกะนะครับหัดรับสายพี่บ้างโมนะตอนนี้พูดได้คำเดียวเสียใจต่อไปโทรหาคนนี้ดีกว่าพี่บอสพี่บอสพี่บอสจะรู้เรื่องเหรอพี่บอสเขาแบบเขาจะเข้าใจเหรอกูให้มึงเลยสองแสนห้าคือจะไม่มีใครเล่นกับผมเลยเหรอ ฮัลโหลครับโอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอสกูให้มึงเลยสองแสนห้า
ครับ ทำอะไร
เก็บให้เรียบ
เก็บอะไรวะ
พี่บอสกูให้มึงเลยสองแสนห้าเก็บให้เรียบ
อ่ะ เก็บอะไรอ่ะ
แต่ราคานี้พิเศษพี่ได้คนเดียวนะพี่ต้องเงียบ
นี่มึงรับปะเนี่ย
พี่บอสพี่ทำให้ผมผิดหวังดิพี่เล่นกับผมหน่อยดิ
ไอ้ อะไรนะไอ้รอบอีกรอบ
กูให้มึงเลยสองแสนห้าเก็บให้เรียบแต่ราคา
อ่ะ ได้ จะเก็บ แต่ราคาเนี้ย
แต่ราคาพิเศษเนี่ยมึงได้คนเดียวนะมึงต้องเงียบ
เงียบแบบนี้สงสัยมีอีกเพียบ
พี่บอส
กูต้องพูดอะไรวะเป็ดกูต้องพูดอะไร
โอ้พี่บอสผมผมผิดหวังว่าผมแบบผมหวังกับพี่มากเลยเว้ยเอาจริง
โอ้ยอะไรวะมึงยากไปอ่ะ
พี่คือแบบความหวังสุดท้ายของแบบความหวังสูงสุดของผมนะเว้ยแต่แบบ
มันมันมันเล่นยังไงครับคุณเป็ดครับผมไม่เข้าใจครับ
พี่โอ้โหพี่เขาฮิตกันมากตอนเนี้ยเขาฮิตจนแบบคนเลิกฮิตไปแล้ว
เขาเลิกฮิตไปแล้วด้วยเหรอหลังจากคลิปนี้ออกไปเนี่ยกลับมาฮิตอีก
ไม่ใช่ คลิปเดียวไปก็ไม่มีคนเล่นพี่แต่แบบกูให้มึงเลยสองแสนห้า
เออ
เก็บให้เรียบ
โคตรยากเลยอ่ะต้องทำอะไรวะเป็ด
พี่บอสพี่ไปพี่ไป
ช่วยผมด้วย
search เลยนะแล้วเดี๋ยววันหลังผมจะไปเล่นกับมามาเล่นกับพี่ใหม่
โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอไปเรียนรู้ก่อน
คือที่ผมโทรมาเพราะผมเหงาพี่กักตัวมาแบบโอ้ยสิบกว่าวันแล้วอะ
กับตัวต้นสีผมมึงเปลี่ยนแล้วเป็ด
ไม่แสงแสงพี่แสง filter filter
อ๋ออ๋ออ๋อ
filter fil filter เฉยโอเคพี่ได้ครับ take care ด้วยครับพี่เป็นห่วงพี่ช่วงที่โควิด
โอเคเดี๋ยวผมไปอ่าน
take care นะครับ
ได้ครับ take care เช่นกันนะ
ได้ครับผมคิดถึงพี่คิดถึงครับ
คิดถึงครับไว้เจอกัน
ครับสวัสดีครับ ทำไมไม่มีใครเล่นกับผมเลยวะทุกคนแค่กูให้มึงเลยสองแสนห้าอ่ะต่อไปโทรหาความหวังหมู่บ้านเลยผมว่าไอเนี้ยรู้น้องรักผมเองคนนี้เลยไอแบงค์จากช่องแบงค์ปิคนเนี้ยความหวังหมู่บ้านผม
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับเสีย
ฮัลโหลเดแบงค์
ครับ มีอะไรครับ
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
ไปยิงแม่ง
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
ไปเก็บแม่ง เก็บให้เรียบ
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
เอาดิ มาดิ มา
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
แป๊บนะ
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
ทำไมวะ
เก็บให้เรียบ
เฮีย
แต่ราคาพิเศษนี้มึงได้คนเดียวนะมึงต้องเงียบ
คือ
เดี๋ยวคนอื่นแม่งจะรู้แล้วเปรียบเทียบ
คือมึง
แต่ถ้ามึงไม่ทำไม่เป็นไรคนที่ทำให้กูอ่ะกูมีเพียบ
กูขอเพิ่มเป็นสามแสนห้า
สองแสนห้าแล้วมึงอย่าซ่า
มึงไม่คิดว่ามันเสี่ยงหรือว่าคดีฆ่า
งั้นกูวางสาย
เฮ้ย อย่าพึ่งวาง คือตะกี้กูใจหาย กูคิดนาน เพราะชีวิตกูมีความหมาย
แต่มึงทำใช่ป่ะ
เออทำ
รอฟังข่าวดีขอบใจหลายไอ้เจ๊
ยาก อ่านครับ ผมอ่าน ผมอ่านครับพี่
เอ้ยขอบขอบใจมากน้องคือแบบมึงแบบเติมเต็มความฝันให้พี่วันนี้เอาจริงไอ้แบงค์
จริงเหรอ ผมอ่านโน้ตคิดถึงคิดถึง
เออคิดถึงเหมือนกัน
พี่สาวเอ้ย นี่นี่ ผมมีของมาโชว์นี่
ยาวแล้วยาวยาวได้ไงอะไรวะ
กูให้มึงเลยห้าจูบอกเลยไปยิงแม่งเนี่ย
เฮ้ยแมวน่ารักว่ะโอเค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 
หมาหมา ไม่มีกี่ฝากด้วยครับแบงค์ปีกับสีผมใหม่
ได้ ได้แบงค์ปีครับแบงค์ปีได้
น่า เจอกันพี่ฝันดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันไว้เจอกันได้ครับครับ
เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
ทำไมวะ
เก็บให้เรียบโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าแต่ว่าขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นไงครับทุกคนผมบอกแล้ว
เออพอพอ เจอกันพี่สวัสดีครับสวัสดี
ไม่ผิดหวังไอ้แบงค์เนี่ยน้องรักของพี่โอ้ยทุกคนนี่นี่โมจิโกะทำไมโมจิโกะ
แค่หูอยู่มีอะไร
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
ให้กูทำอะไร
เก็บให้เรียบ
เก็บใคร
แต่ราคานี้มึงได้พิเศษคนเดียวนะมึงต้องเงียบ
ตัวล้านหนึ่ง
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
กลัวห้าแสน
ทีละ step ดี เอาดิ
ล้านหนึ่ง
โอ้ ไม่ใช่โมเล่นไม่เป็นนะกูให้มึงเลยสองแสนห้า
ก็บอกแล้วว่าเอาล้านหนึ่ง
ไม่ต้องเอาไม่ต้องไม่ต้องอะไรกูไม่ให้มึงแล้วจบกูไม่ให้มึงแล้วเออไม่ต้องเอาขออย่างเดียวหาแฟนให้พี่หน่อยดิ
อะไร เอามาล้านหนึ่ง
ฝันดีครับโมฝันดีครับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับผม
โทรมาตอนเที่ยงคืนคือบ้าหรือเปล่าคนเขาก็ตำเนาแล้ว
ก็ก็ เหงาอ่ะเหงาอ่ะคิดถึงไม่ได้หรอเหงาอ่ะ
แฟนก็ไม่มีเพื่อนก็ไม่คบใช่ไหมเราอ่ะ
แค่เนี้ย กำหมัดเลยโมจิโกะกำหมัดเลยครับต่อยไปเลย ฝันดีฝันดีนอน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 ต่อไปเราโทรหาคนนี้ครับน้องแนนไม่โทรหาไม่ได้หรอกตั้งแต่ต้นเดือนก็ไม่เจอกันอีกเลยสิบกว่าวันแล้ว
โอ้โห
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
โอนมาเลยโอนมาเลย
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
อะไรอ่ะค่าคนเหรอ
เก็บให้เรียบแต่ราคาพิเศษนี้มึงได้คนเดียวนะมึงต้องเงียบ
อืม
เดี๋ยวคนอื่นแม่งจะรู้และเปรียบเทียบ
อืม
แต่ถ้ามึงไม่ทำไม่เป็นไรนะคนที่ทำให้กูมีอีกเพียบ
โอเค
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
ต้องการอะไรอ่ะ
เติมเต็มความฝันพี่หน่อย
อะไรอ่ะ
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
ลืมอ่ะมันต้องตอบว่าอะไรอ่ะ
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
ให้ดิให้เราก็ให้ดิ
ไม่เล่นแล้วครับขอขอดูหน้าก่อนได้ไหมครับไม่ไม่ขอดูหน้าได้ไหมครับ
ไม่ได้คนจะนอนแล้วปิดไฟนอนแล้วไม่เห็นเนาะ
อยากเห็นหน้าครับจะได้แบบแบบมันจะทำให้แบบชีวิตพี่แบบดีขึ้นแบบเพราะว่ามันมันนานแล้วครับมันมัน
ไม่เห็นแล้วนั่นปิดไฟแล้ว
มันคิง คิงคองคิงคองก็ไม่ได้ดูเพราะโควิดถูกไหมตอนแรกนัดกันอย่างดี
แล้วโทรมาอะไรตอนนี้คนจะหลับจะนอน
คิดถึงโทรมาไม่ได้หรอก็คิดถึงอ่ะ
ไม่หลับไม่นอนเหรอคะ
นอนนอนไม่หลับหัวใจกระสับกระส่าย
ไม่หลับไม่ <laughs>
หนองนอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่าย
ตาเยิ้มๆนะ
<laughs> มันมันดึกแล้วไงมันดึกแล้วมันจะตีหนึ่งแล้วไงขอดูเห็นเต็มหน้าหน่อย
อ๋อ ไม่ได้
เฮ้ย น่ารักจังเลยครับ
<laughs> คนจะหลับจะนอนอ่ะ
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
ต้องตอบว่า
พี่ผิดหวังว่ะแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เห็นหน้าอารมณ์ดีขึ้นนิดนึงพี่แคร์ครับรู้ป่ะครับว่าพี่คิดถึงอะ
อ๋อเหรอ ไม่รู้ค่ะ
ทำไมไม่รู้อะครับแนนต้องแบบสัมผัสใจพี่ได้ดิ
แล้วนั่นเป็นใครเนี่ยต้องไปรู้ความคิดพี่อ่ะ
เพราะเพราะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะแนนคือคนที่แบบเข้าใกล้หัวใจพี่ที่สุดแล้วครับในตอนเนี้ย คำคมบาดใจตอนเที่ยงคืนน่ะนะ
อืม
ขอเดินเคียงข้างด้วยได้ไหมครับในฐานะรองเท้าแตะก็ได้ไม่เป็นไร
ได้ได้
แต่พี่เป็นช้างดาวนะเดินได้ด้วยไหมพี่ไม่ใช่จอแดนนะ โอเคหรือเปล่าล่ะ
ได้โอเคโอเคช้างดาวได้
หรอ
ใช่ใช่
ได้ครับไม่ไม่ไม่กลัวแล้วครับให้น้องแนนนอนครับผม take care ด้วยนะครับ
เหมือนกันค่ะ
คิดถึงนะครับ
ค่ะ
จุบจุบครับ
จุจุค่ะ
จุบจุบพี่นะครับ เขาเห็นปากเลยครับ
ไม่
<laughs> โอเคครับโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ไม่ไม่
ต่อไปดูคนนี้ดูครับทุกคนเพราะทำไมช่วงนี้แบบไม่เห็นพี่เพียวออกคลิปเลยคือช่วงนี้น้องเพียวเขายุ่งครับถ่ายงานเยอะแต่ช่วงนี้ไม่น่ามีนะมั้งเพราะว่าโควิดใช่ไหมอ่ะลองโทรไป ฮัลโหลสวัสดีครับน้องเพียว
ขี้อยู่
อะไรนะ
<laughs> เดี๋ยว
อะไรนะ
ขี้
เอาเอาเอางั้นงั้นงั้นปิดกล้องเลยครับปิดกล้องเลยครับ
โอ๊ยโทรมาก็ไม่บอกอะไรเนี่ย
เอาเนาะ เนาะ อ๋อ
บอกก่อนนะว่าจะเปิดกล้อง
คุย สะดวกสะดวกคุยนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ทำไม
น้องเพียวครับ
อะไรคะ
กูให้มึงเลยสองแสนห้าเก็บให้เรียบ
ทำไม เงาเหรอ
แต่ราคาพิเศษนี้มึงได้คนเดียวนะมึงต้องเงียบ
เออ
เดี๋ยวคนอื่นแม่งจะรู้แล้วเปรียบเทียบ
คนอื่นได้สองแสนห้า
แต่ราคาพิเศษนี้มึงได้คนเดียวนะมึงต้องเงียบเดี๋ยวคนอื่นแม่งจะรู้แล้วเปรียบเทียบน้องเพียวขี้อยู่เหรอครับเบงเบงอยู่เหรอครับ
อ้าวก็พี่บอกว่าให้เงียบเงียบราคานี้ได้คนเดียวให้เงียบ
แต่แต่ถ้ามึงไม่ทำไม่เป็นไรนะคนที่ทำให้กูอ่ะมีอีกเพียบ
โดนกินเรียบ
พี่ผิดหวังกับน้องเพียวมากเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะแบบน้องเพียวแบบเป็น TikToker อะน้องเพียวแบบคือคนที่แบบ
มันไม่มีประโยคอื่นแล้วหรอถามจริง
มันไม่มีแล้วคือพี่
แจ็คแป๊บโฮอ่ะเขากำลังฮิตตอนเนี้ย โหได้ดูบ้างไหมเนี่ยอัปเดตบ้างเหอะ
<laughs> อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อัปเดตบ้างคลิปนั้นมันนานแล้วตอนนี้เขาต้องแจ็คแป๊บโฮ
โอ้โห ใช่หรอไอ้แจ็คอะนะ
เออ
เราเขาเล่นไงอะ
คือเขาก็เต้นอ่ะเต้นเต้นอ่ะ
ต้องเต้นอย่างเดียวหรอ
ใช่ใช่แล้วก็แบบว่าทำปากแบบอ้าๆแล้วก็แบบตาเหลือกๆหน่อย
ไอ้โดนอยากโดนช้อนแกงอย่าโดนช้อนแกงอย่า
ใช่ใช่แล้วก็ทำมือทำมือหงิกๆทำมือหงิกๆด้วย
อย่าโดนช้อนแกงนั่นอันนั้นอันนั้นอันนั้นพจมานป่ะครับชายน้อยป่ะครับ
เออเออเออใช่ใช่
อย่าโดนช้อนแกงอย่าโดนกลางเป็นเทรนเลยเหรออันนี้คือกลางเป็นเทรนเลยเหรออะไรนะ
ใช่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 เออเออเออก็เหมือนนะ เหมือนคนบ้า เปล่าไม่มีอะไร
พี่เกือบไปเต้นแล้วนะธุระน้องเพียวแบบคล่องไหมครับ
เออตอนนี้ก็ขี้ไม่ค่อยออกเพราะว่าคุยกับพี่นั่นแหละ
โอเคครับน้องเพียวไม่ไม่
โอเคโอเคโอเคบ๊ายบาย
น้องเพียวอันนี้เอาลงคลิปได้ไหมครับ
โอ้ยอย่าให้เห็นตอนขี้ก็พอ
โอเคไม่เห็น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 
โอเค
take care ครับมีความสุขให้มากๆครับเออ
โอเคค่ะหนูจะพยายามขี้ต่อไป
ได้ครับผมขอขอขอฟังเสียงตดเป็นบุญหูได้ไหมครับ
โอเคค่ะ อย่าเลยให้กำลังใจหนูหน่อย
อ๋อโอเค โอเคได้ครับสู้ๆครับสู้ๆครับ
เดี๋ยวขอกำลังใจหน่อย
timing ดีจริงโทรไปตอนขี้อยู่มีใครอีกวะคนที่กูรู้จักเออไอ้ถั่วนี่ดีกว่าลูกพี่เอ้ยลืมได้ไงคนเนี้ยอ่ะคนสุดท้ายครับทุกคนลูกพี่ผมล่าสุดให้กูซื้อบิตคอยซื้อไปสองแสนสัตว์อาทิตย์หนึ่งเหลือแสนห้า
เหรอ เออ
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
กูให้มึงเลยด้วยไอ้สัตว์เอาไปเพิ่มสองแสนห้า
เฮ้ยอยู่บอยทีเจไหมเนี่ยพี่
มึงไม่ถ่ายกูใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายใครจะถ่ายคลิปพี่ว่ามันหมดยุคแล้วถ่ายพี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
พี่ขอดูหนวดหน่อย
กูไม่โกนหนวดเล่นอะไรอีกเนี่ยโอ้โห
โอ้ยพี่กูให้มึงเลยสองแสนห้า
กูให้มึงด้วยไงก็นี่ไงสองแสนห้านี่ไงเพิ่มเป็นห้าแสน
เก็บให้เรียบ
เออเดี๋ยวกูจัดให้ไอ้สัตว์ไม่ต้องกลัว
โอเคพี่
ค่าแม่งหมดอ่ะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมจะเก็บเงียบเลยครับ
เออจะเอาใครบอกดิ
เก็บไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบอะอยู่ซอยนวลจันทร์มันทำธุรกิจไอติมแท่ง
ก็ ก็ซื้อตีมมาชิมก่อนแล้วค่อยคุยกัน
โอเค
ว่าอร่อยไหมถ้าอร่อยถ้าอร่อยก็ปล่อยมันไป
อ๋อผมผมต้องไปไปไปกินไปรีวิวก่อนแล้วมาบอกพี่
เออเดี๋ยวก็เอาให้กูกินด้วยกูก็อยากชิมเหมือนกัน
เฮ้ยพี่ผมไม่ชินพี่เลยว่ะ
ขอไอ้ขอไอ้จอร์จใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ไม่กดแล้วพี่โอเคสวัสดีครับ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 สัตว์ตกใจเลยตอนแรกนึกว่าแบบยูบอยทีเจตัวจริงเหมือนมากต่อไปครับทุกคนเราจะมาคนนี้ครับคุณภัควุฒิปิ่นเวหาคือล่าสุดเนี่ยเขาได้โทรมาหาผมโทรมากวนผมตอนแบบประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะโทรมาอะไรก็ไม่รู้มาเหลาอะไรก็ไม่รู้เออวันนี้ผมโทรหาเขามั่ง รับไหม
ว่าไงน้องรัก
ฮัลโหลครับ
ว่าไง
กูให้มึงเลยสองแสนห้าเก็บให้เรียบ
เฮ้ย เก็บให้เรียบ
เก็บให้เรียบ
มันร้องยังไงวะ กูลืมอ่ะ
พี่มันมันเล่นกับผมหน่อยดิ
กูลืมแป๊บนึง
วันนั้น วันนั้นผมยังวันนั้นพี่โทรมาตีสองผมยังเล่นกับพี่เลยอ่ะ
กูให้มึงเลยสองแสนห้า โอ้โหแม่งทวงบุญคุณ
เอาง่ายๆ พับจีกับผมอ่ะ
พับจี้กับเป็ด
ใครอะไรสำคัญกว่า
โถ เป็ดเรารู้จักกันมากี่ปีมึงถามคำถามได้ไงวะ
โอ้โห ผมใช่ไหม
กูเลือกพับจีเนี่ยกูยิงหัวอยู่
เฉียบ
มามามากูตายแล้วมา มา กูพร้อมแล้วมาอ่าอ๋อเจอเจอเพื่อนน้อง
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
อะไรอะไรบ้าง
พี่เป็นไรพี่พี่เป็นไรพี่บูมเกลือเหรอ
อ่าอันนี้น่ารักนะน่ารักน่ารัก
โอเคพี่พี่กูให้ไอ้ยเป็นไรอ่ะ
ไอ้น่ารักไอ้น่ารัก
โอเคโอเคโอเคแหมเจ้าแมวน้อยกูให้มึงเลยสองแสนห้า
ทำไมวะ
เก็บให้เรียบ
เชี่ย
แต่ราคาพิเศษนี้มึงได้คนเดียวนะมึงต้องเงียบ
เฮ้ยมึง
ไปพี่พี่อ่านจริงจังจังกับพี่
ว้า เป็ดกูไม่ได้ไอ้นี่ด้วยกูจริงจัง เห็นไหมนะกูให้มึงเลยสองแสนห้าทำไมวะเก็บให้เรียบเฮียยิงเหรอแต่แบบเราไม่ได้เล่นเนื้อไงก็เลยแบบ
อ่ะงั้นผมผมผมขอแบบรอบหนึ่งพี่เติมเต็มความฝันผมหน่อยผมเหงา
เอางี้มึงโทรไปหาใครแล้วมั่งอ่ะ
พี่คนแรกเอ้ยเอ้ยจริงโอ้โหพี่พี่ชายของผมผมโทรหาคนแรกอยู่แล้ว เออ
ทำเพื่อน้องทำเพื่อ
ได้ผมผมพี่คนแรกในใจผมเสมอ
ทำเพื่อน้องทำเพื่อน้องเลยนี่ตั้งใจนะ
กูให้มึงเลยสองแสนห้าเดี๋ยวดึมเดี๋ยวดึมเก็บให้เรียบปุ๊ช
ทำไมวะ เฮียยิงเหรอ
แต่ราคาพิเศษนี่มึงได้คนเดียวนะมึงต้องเงียบปุ๊ช
เฮ้ยมึง
เดี๋ยวคนอื่นมึงจะรู้แล้วเปรียบเทียบเฮ้ย
คือ
แต่ถ้ามึงไม่ทำไม่เป็นไรนะคนที่ทำให้กูอ่ะมีอีกเพียบ
เฮ้ยคือกูขอเพิ่มเป็นสามแสนห้า
สองแสนห้าแล้วมึงอย่าซ่า
เฮ้ยมึงคิดมึงไม่คิดเหรอว่ามันเสี่ยงไปเหรอวะคดีฆ่า
งั้นกูวางสาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งวางคือตะกี้กูใจหายน่ะคิดนานเพราะชีวิตมีความหมายอ่ะ
แต่มึงทำใช่ปะ
เออทำ
เราฟังเขาดีขอบใจหลาย เอาพี่ลืมกดอัด <laughs> เราเลยเราเลยเราเลย ผมคิดถึงเงาเงาคิดถึงเฉยๆครับว่างพี่
กูก็เหงาเลยตอนเนี้ย กูตายคนเดียวในทีมกูก็เหงาเหมือนกันเป็ด
โอเคพี่หาเล่น Facebook อะไรไปนะ take care ครับพี่เด็ก
ได้เป็ดรักนะ
แหม ผิดผิดเปล่าจะโชว์งี้เปล่า
อ่าใช่ใช่
อ่า
ผิด
คิดถึงคิดถึงพี่เอ้ย เอ้ย ลืมตัวบ่อยอะเราอะ
ไม่ได้
ติดติดตลกอะ น่ารักเชียวเจ้าเจ้าแมวน้อย take care ครับพี่โควิดก็รักษาตัวนะครับแต่อย่าลืมล้างแอลกอฮอล์นะคุยกับผมอะล้างเจลด้วย
ครับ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  ทำเป็น
ไม่เป็นแต่เราคุยยังไงเราใกล้กันอะ ได้ครับบ๊ายบายครับพี่ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับพี่พิมพ์ทักมาอ้าวกูตาย
ครับ
อ่ะครับทุกคนแต่ก็ตอนนี้ครับผมบอกเลยว่าอารมณ์ผมเนี่ยดีขึ้นกว่าแบบตอนก่อนถ่ายคลิปขึ้นเยอะมากคือแบบหลังจากที่แบบผมได้คุยกับแบบพี่ๆน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบรู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่ารู้สึกแบบกลับมาเป็นแบบเป็ดคนเดิมรู้สึกแบบคึกคะนองอะรู้สึกตอนนี้ผมแบบคึกมากทุกคนคือแบบคึกมากอะก็ เออสำหรับใครนะครับที่แบบเงาเงากักตัวโควิดแล้วแบบเบื่อๆอะไรเงี้ยลองเอาไปเล่นดูเอาเล่นกับใครก็ได้ครับลองไปทำตามกันไอ้แม่ย้อยเข้าทุกคนก็สุดท้ายนี้ไม่ว่ามา จะสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย